แอบกระซิบบอกนิดนึงนะฮะเจ้าของเนี่ยเป็นนักร้องดังนะครับ มีคนติดตามอยู่ใน TikTok ถึง สิบหก ล้านคนเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมไมล์รถบ้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันครับ เป็นรถสุดหรู และนี่คือ BMW Z สี่ M สี่สิบ ไอ นะครับ คันนี้รถปีผลิตของเขานะปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียน สองพันยี่สิบ นะครับ รถคันนี้ออกที่ศูนย์มิลเลนเนียมหาดใหญ่นะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน วี หก นะครับ twin turbo นะครับ ตัวนี้ สามร้อยสี่สิบ แรงม้านะกับเกียร์ แปด สปีดนะครับ ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยสวยจัดมาก ๆ จริง ๆ ด้วยเลขไมล์ที่วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นสี่พันสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เลขไมล์น้อยมาก ๆ และผมบอกเลยแล้วว่าจากราคาป้ายแดง ห้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้ราคาหายไปเยอะเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่หารถสปอร์ตเปิดประทุนสุดหรูคันนี้นะครับ ให้ตากล้องแพนมารอบ ๆ เลยนะครับ ตรงนี้บรรยากาศข้างหน้านะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม สี่สิบ ไอ นะครับ ยางเนี่ยแต่กล้องผมอยากจะให้แพลนมาดูนิดนึง ยางเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ ยางเนี่ยเป็นมิชลิน Pilot Sport นะครับ ตัวนี้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะสัปดาห์ที่ห้านะสภาพผมบอกเลยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไซส์ยางคันนี้นะครับ สองห้าห้าทับสามห้า แซด อาร์ สิบเก้า นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นยางที่ดีที่สุดของมิชลินนะครับเบาะแดงเป็นเบาะหนังวานัสก้านะครับ กับเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับ ที่ผมบอกเลยเลยว่าเพราะพริ้งเป็นเครื่องเสียงที่ surround รอบทิศทางเลยนะครับ กับเกียร์ paddle shift มีเกียร์ paddle shift ที่พวงมาลัยนะครับ เกียร์ตัวนี้ แปด speed นะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ผมบอกเลยนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่าง ครบครันเลยนะอยู่ในรถคันนี้ ผมบอกเลยว่าตรงนี้เป็น เป็นลาย โครเมียม ตัวนี้เป็นกึ่งสีโกนะครับ ตัดสามารถตัดแสงได้ไฟเลี้ยววิ่งแบบ แอล อี ดี เลยนะครับ ผมบอก ประตูนี่เป็นระบบ keyless นะครับ ผมบอกเลยแล้วว่ารถเปิดประทุนคันนี้ คือดีไซน์ไม่ได้อย่างลงตัวนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ท่อเดินคู่ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ ตำแหน่งนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ ออกแบบมาดีมากๆในด้านท้ายเนี่ย คือ เขาจะเก็บเรียบเลยนะครับ จะดูไม่ออกเลยถ้าเปิดเปิดฝาท้ายขึ้นมานี่จะไม่รู้เลยว่าเป็นรถเปิดประทุนไม่เหมือนตัวตัวก่อนหน้านี้เนี่ยที่แบบ รายละเอียดจะเยอะนะครับ จะดูไม่สวยงามคันนี้นี่ผมบอกเลยนะว่าออกแบบมาได้ดีมากๆนะฮะตรงนี้ตรงฝาท้ายนะมีแสงมีแสงเป็นไฟ แอล อี ดี ด้านท้ายด้วยนะครับ ผมบอกเลยเป็นในยามค่ำคืนช่วยแสงส่องสว่างได้ดีเลยครับ คันนี้ผมที่เก็บสัมภาระนี่ผมบอกว่าไม่น่าจะ คือสองใบให้ได้สบายนะฮะ นี่และที่สำคัญนะรถคันนี้นะผมบอกได้เลยว่า คือใครได้ไปเนี่ยคุ้มมากเลยรถคันนี้ แอบกระซิบบอกนิดนึงนะฮะเจ้าของเนี่ยเป็นนักร้องดังนะครับมีคนติดตามอยู่ใน TikTok ถึงสิบหกล้านคนเลยนะครับ แต่จะขออุบไว้นะครับไม่บอกแล้วสำหรับคนที่จะมาซื้อมาดูจริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะบอกนะว่าเจ้าของคนนี้เป็นใครถ้าเอ่ยชื่อไปเนี่ย ต้องรู้จักแน่นอนเพราะเป็น เซเลบเป็นนักร้องคนดังของเมืองไทยคนหนึ่งเลยนะครับที่ดังมากๆตอนนี้นะครับ เจ้าของรถคันนี้ผมบอกเลยดูแลรักษารถคันนี้อย่างดีนะครับใครได้ไปนี่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกำลังแบบเหลือๆเลยนะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับเครื่อง วี หก สามร้อยสี่สิบ แรงม้าคันนี้ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย สี่จุดห้า วินะครับราคาป้ายแดง ห้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและกับราคาที่ผมจะขายนะครับผมบอกเลยว่าใครได้ไปนี่โคตรคุ้มมากๆเลยนะครับกับราคาที่ผมจะขายนะครับ สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับกับเลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่น สี่พันสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และรถคันนี้ warranty โชว์รูมหมด เดือนตุลาปี หกเจ็ด นะครับ และสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า ห้า หก เก้า หก เก้า ครับ ทุกช่องทางออนไลน์โซเชียลเลยนะครับ ใน TikTok มายรถบ้าน ใน YouTube มายรถบ้าน ใน Facebook มายรถบ้าน ไอ จี มายรถบ้านนะครับ โชว์รูมเราเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ ไม่สะดวกเดินทางมารับรถนะฮะเรามีบริการรถสไลด์ส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับ และในกรณีที่ลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์นะฮะเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ ไปเซ็นเอกสารให้ถึงบ้านหรือที่ทำงานท่านเลยนะครับ และที่นี่คือโชว์รูมไมล์รถบ้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ